ขนานพระนาม ในวันที่ 5 พระประยุรญาติทั้งหลายคิดว่า พวกเราจะให้สงเสียนเกล้าพระโพธิสัตว์ แล้วเฉลิมพระนามแด่พระองค์ แล้วฉาบทาพระราชมณเฑียรด้วยของหอม4 ชนิด โปรยดอกไม้มีข้าวตอกเป็นที่ห้า ให้หุงข้าวปายาตล้วนๆและนิมนต์พราหมณ์ผู้เรียนจบคัมภีร์ไตรเพทจำนวน108 คนให้นั่งในพระราชมณเฑียร ให้บริโภคภาชนะอย่างดี แล้วถวายสักการะมากมายแล้วถามว่า อะไรหนอจักมี ให้พราหมณ์ทั้งหลายตรวจดูพระลักษณะ บรรดาพราหมณ์เหล่านั้น พราหมณ์8 คนเหล่านี้คือพราหมณ์1ชื่อรามะ 2ชื่อทชะ 3ชื่อลักขณะ 4ชื่อมันตี 5ชื่อยัญญะ 6ชื่อสุโภชะ 7ชื่อสุยานะ 8ชื่อสุทัตตะ ในครั้งนั้นพวกเขาได้เป็นพราหมณ์8 คนผู้เรียนจบเวทางคศาสตร์ทั้ง6พยากรณ์มนต์แล้ว ได้เป็นผู้ตรวจดูพระลักษณะ แม้พระสุบินในวันที่ถือปฏิสนธิ พราหมณ์เหล่านี้แหละก็ได้ตรวจดูแล้ว บรรดาพราหมณ์ทั้ง8นั้นพราหมณ์7 คนชู2 นิ้ว พยากรณ์พระกุมารนั้นเป็น2 ทางว่า ผู้ประกอบด้วยลักษณะเหล่านี้ถ้าอยู่ครองเรือนจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าบวชจักได้เป็นพระพุทธเจ้า ต่างพากันบอกถึงสมบัติอันมีสิริทั้งปวงของพระเจ้าจักรพรรดิ แต่มานพชื่อโกณฑัญญะโดยโคตรผู้เป็นหนุ่มกว่าพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด พิจารณาดูความสมบูรณ์แห่งพระลักษณะอันประเสริฐของพระโพธิสัตว์ ชูนิ้วมือนิ้วเดียวเท่านั้นแล้วพยากรณ์อย่างเดียวว่า พระโพธิสัตว์นี้ไม่มีเหตุที่จะดำรงอยู่ในท่ามกลางเรือน พระองค์จักได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสโดยส่วนเดียวเท่านั้น จริงอยู่โกณฑัญญพราหมณ์นี้เป็นผู้สร้างอธิการมาแล้ว เป็นสัตว์ที่จะเกิดเป็นภพสุดท้าย มีปัญญาเหนือกว่าคนทั้งเจ็ด นอกนี้ได้เห็นความสำเร็จอย่างเดียว กล่าวคือความเป็นพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้ที่ประกอบด้วยลักษณะเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเขาจึงชูนิ้วขึ้นนิ้วเดียว แล้วพยากรณ์อย่างนี้ ครั้งนั้นพระประยุรญาติทั้งหลายได้ตั้งชื่อแก่พระกุมารว่าสิทธัตถะ เพราะเป็นผู้กระทำประโยชน์ให้สำเร็จแก่ชาวโลกทั้งปวง ต่อจากพราหมณ์เหล่านั้น กลับไปยังเรือนของตนแล้ว เรียกบุตรมาบอกว่า นี่แน่พ่อทั้งหลาย พวกเราแก่แล้วจักได้เห็นพระราชบุตรของพระเจ้าสุโธทนะมหาราช ผู้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณหรือไม่ก็ไม่รู้ เมื่อพระราชกุมารนี้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว พวกเจ้าพึงบวชในศาสนาของพระองค์เถิด ชนแม้ทั้ง7คนเหล่านั้นดำรงชีวิตอยู่ตราบเท่าอายุไข ก็ตายไปตามยถากรรมแล้ว โกณฑัญญมานพเท่านั้นได้เป็นผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อพระมหาสัตว์เติบโตเจริญวัยขึ้นแล้ว เสด็จออกพระมหาภิเนษกรม บวชแล้วเสด็จไปยังตำบลอุรุเวราโดยลำดับ ทรงเกิดพระดำริว่า ภูมิภาคนี้น่ารื่นรมจริงหนอ สถานที่นี้เหมาะที่จะบำเพ็ญเพียรสำหรับกุลบุตรผู้มีความต้องการความเพียร แล้วทรงเข้าจำพรรษาณที่นั้น โกณฑัญญมานพได้ฟังข่าวว่า พระมหาบุรุษทรงออกบวชแล้ว จึงเข้าไปหาบุตรของพราหมณ์เหล่านั้น พูดอย่างนี้ว่า ได้ทราบข่าวว่าพระสิทธัตถกุมารทรงบวชแล้ว พระองค์จักได้เป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัย ถ้าบิดาของพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาต้องออกบวชในวันนี้แน่ หากพวกท่านต้องการก็จงมาเถิด เราทั้งหลายจะบวชตามพระมหาบุรุษนั้น พวกเขาทุกคนไม่สามารถที่จะมีฉันทะเป็นอันเดียวกันได้ ในบรรดา7คนเหล่านั้น 3คนไม่บวช 4คนนอกนี้บวช ตั้งให้โกณฑัญญพราหมณ์เป็นหัวหน้า ชนทั้ง5คนเหล่านั้นจึงได้ชื่อว่าพระปัญจวัคคีย์เถระ